สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF117 EP นี้เป็น EP 8 เสื้อนิตติ้งแขนยาว ถักจากคอแยกสี่มุมลายพื้นฐานนะคะ ข้อมูลใน EP 8 เราจะถักลายลูกฟูกค่ะ ตรงขอบเอวตรงนี้นะ ความยาวของเสื้อวัดจากไหล่นะคะ ลงมาจนถึงความยาวที่ต้องการตรงนี้ ของต้นแบบต้องการถัก 65 เซนนะคะ จะถักขอบตรงนี้ 7 เซน เราเอา 65 ตั้งลบ 7 เพราะฉะนั้นวัดจากหัวไหล่ลงมาจนถึงชายเสื้อตรงนี้ก่อนที่จะถักขอบ 57 เซน และจะถักขอบทั้งหมด 7 เซนค่ะ ถ้าเราต้องการให้ตัวขอบเสื้อเรานะคะ มันเชฟเข้า และเป็นจ้ำให้เปลี่ยนหัวเข็ม แต่ของต้นแบบจะให้มันเป็นสบายๆนะคะ จะใช้เข็มเดิมก็คือ 4.5 ลายที่ใช้ถักจะเป็นลาย purl กับลาย knit ลาย knit แทงข้างหลังนะคะ knit twist นะคะจำนวนหลักจะต้องนับหารด้วย2ลงตัวค่ะ เราใส่ marker เพื่อให้รู้จุดเริ่มต้น เอาไหมขึ้นมานะคะ ถัก purl ก่อน purl เอาไหมลงไปนะคะ ปกติเวลาเราถัก knit เราจะแทงตัวนี้ เราจะถัก knit บิดมือเราแทงด้านหลังค่ะ ถัก knit ปกติแต่แทงข้างหลัง มันจะบิด purl ถักปกติ knit แทงด้านหลัง knit หนึ่ง purl หนึ่งค่ะ แนะนำให้วางชิ้นงานบนโต๊ะนะคะ เพราะว่างานตรงนี้ค่อนข้างมีน้ำหนักละ ถ้าเราหิ้วขึ้นมาเดี๋ยวมันจะรั้งข้อมือ knit แทงด้านหลัง ลายมันจะบิดนะคะ ปกติลายมันจะเป็นตัว V แบบนี้ อันนี้มันจะบิด ถ้าต้องการให้กระชับเปลี่ยนหัวเข็มค่ะ ถ้าต้องการใส่สบายๆ แค่สอบเข้านิดเดียว ใช้เบอร์เดิม แทงด้านหลังนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีปล่อยไหมด้านซ้ายมือ ปล่อยไหมซ้ายมือค่ะ ลายต่อไปลาย purl Knit แทงด้านหลัง purl แทงด้านหน้า purl แทงปกตินะคะ knit เอาหัวเข็มใส่ไปแบบนี้ แล้วห่วงขึ้นมาบิด ตัวนี้เป็น purl knit ค่ะ ความแตกต่างอยู่ตรงลาย knit นะคะ ปกติลาย knit จะถักแบบนี้ เปลี่ยนเป็นถักแบบนี้ แถวที่หนึ่งค่ะ ถักวนรอบ ลายที่เราถักนะคะ จะเป็นลาย knit กับลาย purl ตัวที่เป็น purl นะคะ มันจะเป็นปุ่มขึ้นมาแบบนี้ แต่ตัวที่เป็น knit นะคะ มันจะเป็นตัว V แล้วบิด เราถักมาจนมาถึงตัว marker นะคะ ตรง marker ตรงนี้ ตัวแรกเราเริ่มด้วย ตัวที่เป็น purl นะคะ นับย้อนนะ พอ purl เสร็จแล้วตัวนี้เป็น knit เป็น purl knit purl knit แล้วเรามาดูค่ะ knit ชนกับ knit นี่แสดงว่าจำนวนของเราทั้งหมดนะคะ นับแล้วไม่เป็นเลขคู่ ถ้าเราต้องการรวบให้เรารวบตรงที่เป็น purl นะคะ รวบสองหลักนี้เข้าด้วยกัน เพื่อลดหลัก ถัก purl แล้วตรงนี้มันจะลงตัวค่ะ เป็น knit นะคะ knit แทงด้านหลัง purl งานจะจบด้วย knit เวลาถักมันจะถักวนวงกลมนะคะ ที่ใส่ marker ไว้คือให้รู้ว่าจุดเริ่มต้นเราอยู่ตรงนี้ ขึ้นแถวต่อไป เราเลื่อน marker เลื่อน marker จากซ้ายมาอยู่ขวา หลักแรก ตัวไหนเป็น purl ถัก purl purl ถักปกติ knit นะคะ ตอนนี้มันจะถูกบิดไปละ แทงด้านหลังเหมือนเดิม ให้ดูลาย knit สองอันเนี้ยมันจะไม่เหมือนกับข้างล่าง ถักมาได้สักช่วงหนึ่งเราจะเห็นลาย ตรงที่เป็น purl ถักปกติ knit ไม่แทงด้านหน้านะคะ แทงด้านหลัง purl knit ถักลาย knit แทงด้านหลังค่ะ แถวนี้เป็นแถวที่สองถักดันหัวเข็มยาวๆ จะเริ่มเห็นเป็นลาย ลายมันจะต้องแตกต่างกับตัวข้างล่างนะคะ พอเราถักมาได้ระยะหนึ่งเราจะเริ่มเห็นลายนะคะ ลายที่เป็นลายนูนออกมาตรงนี้จะเป็นนิดนะคะ ส่วนลายที่บุ๋มลงไปจะเป็นลายเพอ ลายนิดที่เราถักตัวนี้นะ จะไม่เหมือนกับลายนิดข้างล่าง ลายนิดข้างล่างเป็นการที่ถักโดยที่ไม่บิดนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นการถักแล้วลายมันจะบิดเอียงมาด้านขวา เกิดจากการที่เราถักแล้วแทงลงไปตรงข้าง ถ้าดูด้านนี้เป็นด้านโชว์งานนะ ด้านในจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ด้านในจะเป็นนิดกับเพอปกติ แต่ด้านนอกเท่านั้นนะคะ ที่เป็นลายเฉียงแบบนี้ ลายมันจะแน่นกว่า เวลาเราถักแรงมือปกติค่ะ หัวเข็มตรงนี้ดันยาวๆนะคะ ความสูงเราสามารถถักได้ตามชอบ ของต้นแบบนะคะ จะถักความสูงของขอบตรงนี้7 เซนนะคะ แล้วก็ใช้หัวไม้นิด 4.5 เบอร์เดิม เพราะไม่ต้องการให้มันลังเข้ามามาก ถ้าต้องการให้มันเป็นจ้ำเลยนะคะ แล้วก็สอบเข้ามาเยอะๆ ให้เปลี่ยนเป็น4 มิล เวลาเราถักที่เป็นลายเพอนะคะ อันนี้ลายนิดนะ ลายเพอตั้งหัวเข็มค่ะ ตั้งแบบนี้ นิ้วกลางที่อยู่ข้างซ้ายจะเป็นตัวช่วยประคอง ตัวนี้ข้อมูลทั้งหมดนะคะ จะมีเขียนไว้ที่เว็บไซต์ค่ะ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ถ้าคุณดูคลิปนี้นะ ผ่านมือถือแล้วมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิป ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอค่ะ คำอธิบายจะโชว์ออกมา คุณสามารถตามลิงก์ไปดูข้อมูล ตอนนี้เราก็ถักต่อ จนได้ขอบความยาวของขอบตามต้องการนะคะ แล้วคลิปต่อไปเราจะปลดห่วงขอบ เพื่อที่จะถักแขนเสื้อ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เมื่อลงคลิปใหม่ๆ คุณจะได้ชมก่อนใคร พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ